สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้เราจะมาต้มยำปลากระพงนะคะ นี่นะคะปลากระพงนะคะเราลวกเรียบร้อยแล้ว เราไม่มีเห็ดใช่ไหมคะเราจะใส่ ผักกาดนะคะ กาดขาวลงไปนะคะ เปลี่ยนแปลงแล้วก็ ต้นหอมผักชีนะคะ เราใช้น้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาว แล้วเราจะมีพริกป่นนะคะแบบแซ่บๆไปเลยนะคะ แบบอร่อยนะคะ นี่นะคะแล้วก็จะใส่พริกป่นด้วยค่ะมาเปิดแก๊สกันเลยค่ะ เปิดแก๊สทำกันเลย เดี๋ยวขอ นี่ค่ะ เราจะเปิดแก๊สนะคะ อันนี้เรา ปิดฝาไปก่อนนะคะสักพักหนึ่งค่ะ ต้มยำปลากระพงค่ะรสแซ่บๆ แซ่บๆเผ็ดร้อนไปเลยค่ะ เราจะเพิ่มน้ำไปอีกสักนิดนึงนะคะน้ำต้ม เพิ่มน้ำลงไปนะคะ ค่ะให้น้ำเดือดเลยจ้ะ นี่ต้มยำอีกแบบนึงเราจะใส่กะทิต้มยำนะคะปลากระพงใส่กะทิอร่อย เติมน้ำปลานะคะ เดี๋ยวจะมีรสชาติอร่อยอยู่แล้วนะคะ ใส่น้ำมะนาวนะคะ ใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ ตามด้วยพริกป่นนะคะแซ่บเผ็ดร้อนไปเลยจ้ะ ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ให้มีรสชาติสีสวยๆนะคะ ปิดไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะได้มาใส่ปลากระพงนะคะ ให้น้ำเดือดปิดฝาไว้นะคะ พักหนึ่งนะคะ น้ำเดือดแล้วเราค่อยเปิดฝา มีข่าตะไคร้นะคะ ใบมะกรูดนะคะ อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว เราทำไปเรียบร้อยหมดแล้วนะคะนี่ตายน้ำ ก่อนที่เราจะนั่นเราก็ลองชิมดูนะคะ ว่าเขามีเปรี้ยวหรือยัง อร่อยค่ะ ใส่เนื้อปลาลงไปนะคะ เปิดไฟอ่อนหน่อยนะจ๊ะ เปิดไฟอ่อนนะคะ ใช้มือไปเลยนะ กลัวปลาจะแตก เราไปลวกให้เขาไม่ให้เหม็นคาวนะคะ แล้วจะเหม็นคาว อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวใหญ่นะเนี่ย ปลากระพง นี่นะคะ เราก็ใส่ผักนี่นะคะ แทนเห็ด เพราะเราไม่มี ให้ดูแบบว่า เพิ่มรสชาติอีกหน่อยนึงนะคะ เป็นวิตามินไปเลย นี่นะคะ เปรี้ยวๆ นี่เราใส่พริกป่นนะคะ เดี๋ยวไปเอาน้ำพริกเผามานิดนึงอ่ะ มันจะมีรสอร่อยเกิดขึ้นนะคะ ใส่ไปนิดเดียวพอนะคะ เอาไฟอ่อนอีกนิดนึงนะคะ ไฟมันแรงไป ค่ะจะไม่งั้นจะปลาจะแตก เนื้อปลาจะแตกนะคะเราก็ ทำนี่นะคะรสชาติของเขานะคะ ต้มยำปลากระพงรสแซ่บๆ ใส่ไปเลย รสแซ่บเผ็ดร้อนไปเลยจ้า นิดนึงค่ะน้ำปลา ให้รสแซ่บๆไปเลยนะคะ ต้มยำปลานิลรสแซ่บๆ ค่ะ เตรียม อุปกรณ์ นี่ค่ะ เดือดนะคะเดือดเดือด เราจะรู้ว่ามีรสเปรี้ยวไม่เปรี้ยวนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราใส่พวกใบโหระพานี่ไปที่หลัง จะมีกลิ่นหอม เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมไปเลยจ้ะ รสแซ่บๆรสอร่อยด้วย เหยาะนี่ไปนิดนึงนะคะ น้ำตาลทรายเหยาะนิดนึง พอ เดี๋ยวเนื้อให้เขาสุกอีกนิดนึงนะคะ ใบแล้วก็หั่นเป็น ใหญ่ๆอย่างนี้นะคะโรยไป ไม่ต้องไปซอยนะ มันจะมีหัว นี่นะคะหัวปลา นี่หัวปลา รสเผ็ดๆเลยนะเนี่ยเผ็ดมากๆ เผ็ดจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดไปเลย เรามาตักกันเลยนะคะ สุกแล้วเราก็จะตักใส่ถ้วย ต้องเอาเป็นถ้วยใหญ่ๆแล้วค่ะ เป็นถ้วยใหญ่เลยนะจ๊ะ เปิดประตูบ้านหมดเลย เสร็จเราก็ตักใส่ถ้วย เราใช้ทัพพีนี่ดีกว่านะคะเราจะตักหัวขึ้นมานะคะนี่หัวปลากระพงนะ นี่เลยค่ะ รสแซ่บๆเลยนะคะ ใส่ใบมะกรูดไปด้วยนะคะ อันนี้เราก็เนื้ออีกชิ้นหนึ่งหัวชิ้นหนึ่งนะคะ นี่ ผักกาดด้วยนะคะแทนเห็ดได้นะ มันจะได้ไม่เลี่ยนนะคะ มันจะได้มีวิตามินด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต้มยำนะคะปลากระพงรสแซ่บๆนะคะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ